เงินกับเวลามันมีค่าที่แตกต่างกัน เงินที่อยู่ในกระเป๋าอะเรายังพอรู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่ แต่เวลาเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเราจะเหลือมากน้อยแค่ไหน จงอย่าใช้เวลาในการหาข้ออ้างให้กับความผิดพลาด แต่จงใช้เวลาในการแก้ไขวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน สิ่งที่ย้อนไม่ได้อะคือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้อะคือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้อะคือสุขภาพและชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะคือใจคน
อยากมีแฟนจนจนไหมครับ อยากมีแฟนจนจนไหมครับ เรียกเข้ามาเลือกหากันหน่อย เรียกเข้ามาเลือกหากันหน่อย อยากมีแฟนจนจนไหมครับ อยากมีแฟนจนจนไหมครับ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ โอกาสอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ คนอยาก